สวัสดีครับ เรื่องเล่าหลอนตอนใบหน้าในพายุ พบกับเรื่องราวสยองขวัญของครอบครัวที่ต้องเผชิญกับพายุประหลาดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ติดตามการเอาตัวรอดของพ่อและลูกสาวท่ามกลางโลกที่กำลังล่มสลาย ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าหลอน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฟังเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ผมคิดว่าผมกำลังจะเสียสติ มันผ่านมา ยี่สิบแปด วันแล้ว นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม และฝนก็ยังไม่หยุดตกแม้แต่วินาทีเดียวนับแต่นั้น มันยังคงตกลงมาเหมือนม่านที่ทิ้งตัวลงมาจากสวรรค์ราวกับน้ำตก ข้างนอกนั้น คุณรู้สึกเหมือนจะจมน้ำตายได้แม้แค่เดินไปมา เมื่อทุกอย่างเริ่มต้น ผมไม่คิดว่าใครจะคิดอะไรมากมาย ผมหมายถึงฝันร้ายนี้ก็แค่พายุฤดูหนาวอีกลูกหนึ่งเท่านั้นเอง มันเริ่มต้นในที่ที่แปลกดูสักหน่อย คือออกไปในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือตรงข้ามกับอ่าวเซนต์ลอเรนซ์ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีความหมายอะไร สำหรับคนที่ไม่ใช่นักอุตุนิยมวิทยาหรือนักสมุทรศาสตร์ พายุเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วมาก ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังคงขยายตัวอยู่อีกหรือเปล่า เพราะไม่ได้เปิดโทรทัศน์มากว่าสามสัปดาห์แล้ว แต่แน่นอนว่าพายุไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนเลย สถานการณ์เริ่มดูประหลาดขึ้นเมื่อลมไม่สามารถพัดพาพายุให้เคลื่อนตัวไปได้ มันยังคงถล่มนิวอิงแลนด์อย่างต่อเนื่อง ขยายตัวลงใต้ตามแนวชายฝั่งจากเมน ไปจนถึงที่ที่ผมอาศัยอยู่ในเขตแนสซอนอกเมืองนิวยอร์กซิตี้ พยากรณ์อากาศเปลี่ยนแปลงทุกๆไม่กี่นาที เมื่อนักพยากรณ์ปรับแก้การคาดการณ์ของพวกเขา จากการบอกว่าจะมีหิมะตกเบาๆเป็นว่าจะมีหิมะตกสักไม่กี่นิ้ว แล้วก็เป็นว่าจะมีพายุหิมะถล่มทั่วทั้งเมือง และทุกคนควรอยู่แต่ในบ้าน แต่ภรรยาของผมซาร่าไม่สามารถทำตามคำเตือนนั้นได้ เธอต้องไปทำงานและผมต้องอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกสาววัยห้าขวบของเรา ธัญญา เช้านั้นตอนที่ภรรยาผมเดินออกไปข้างนอก ผมสัญญากับเธอว่าจะดูแลธัญญาให้ปลอดภัย ตอนที่มองซาร่าขับรถนิสสันอัลติมาออกไปจากบ้าน ผมไม่มีทางรู้เลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เห็นเธอ เมื่อเวลาผ่านไปสภาพอากาศก็แย่ลงเรื่อยๆ ดูเหมือนนักพยากรณ์อากาศจะถูกต้อง ที่ทำนายว่านี่จะเป็นหนึ่งในพายุที่เลวร้ายที่สุดที่นิวยอร์กเคยเจอในรอบกว่าศตวรรษ ผมรู้สึกประหลาดใจที่ไฟฟ้ายังคงติดอยู่จนดึกแต่ผมก็ไม่ได้บ่นอะไร คุณจะไม่รู้หรอกว่าไฟดับนั้นแย่แค่ไหน จนกว่าคนจะต้องผ่านมันไปพร้อมกับเด็กอายุห้าขวบที่ยังกลัวความมืดอยู่ ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าตัวเองไม่กลัวความมืดอีกต่อไปแล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่เราเห็นนักพยากรณ์อากาศที่ร่าเริงและยิ้มแย้มบนช่องสภาพอากาศ พวกเขากำลังบอกว่าพายุได้ขยายตัวลงใต้เข้าไปในนิวเจอร์ซีย์แล้ว และเราอาจจะได้รับหิมะสูงถึงสองฟุตในคืนนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเวลาประมาณหกโมงยี่สิบสามนาที และไม่กี่นาทีต่อมาช่องสภาพอากาศก็ถูกตัดออก และทุกรายการบนโทรทัศน์เปลี่ยนเป็นคำเตือน บอกให้ทุกคนออกจากนิวยอร์กซิตี้ โดยใช้สะพานไหนก็ได้ที่ข้ามได้ และให้หลีกเลี่ยงเกาะแมนฮัตตัน ผมพยายามติดต่อบริษัทที่ซาร่าทำงานอยู่ทางโทรศัพท์ แต่สายขาด ผมไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมตัดสินใจฟังนักข่าวในโทรทัศน์และพาธัญญาออกจากเมือง ผมต่อสู้กับความคิดที่ว่าไม่ควรทิ้งซาร่าไว้ เธอทำงานอยู่ในแมนฮัตตัน แต่เมื่อผมออกไปข้างนอกผมก็ตระหนักว่าผมไม่อาจเสี่ยงไปที่นั่นได้ ทางใต้ฟากฟ้าเมฆมืดยามราตรีถูกแต่งแต้มด้วยสีแดงของเปลวเพลิง การจราจรติดขัดมาก แต่ก็ไม่แย่อย่างที่คนคิด คนจำนวนมากลังเลที่จะจากไป พวกเขาดูเหมือนจะอยู่ในอาการช็อกกันทั้งหมด ผมขับรถไปตามถนนผ่านแนสซอและควีน เห็นผู้คนมากมายยืนอยู่ข้างถนนมองเงาของเปลวไฟที่กระพริบอยู่บนท้องฟ้า แต่กลับพบคนที่ขับรถบนถนนน้อยกว่ามาก บางคนค่อยๆเดินออกจากเมือง และเมื่อเวลาผ่านไปการจราจรก็ติดขัดมากขึ้นเล็กน้อย แต่น่าประหลาดใจที่ผมสามารถพาตัวเองและธัญญาออกจากนิวยอร์กได้ ก่อนที่มันจะแย่จนผมไม่สามารถขับรถได้เลย ผมยังจำได้ว่าตอนมองข้ามอ่าวบนถนนจากควีนไปยังแผ่นดินใหญ่ และเห็นเกาะแมนฮัตตันกำลังลุกไหม้ ผมคิดว่าผมคงไม่มีวันลืมภาพนั้น ธัญญาเอาแต่จ้องออกไปนอกหน้าต่าง พูดไม่ออกและผมเชื่อว่าเธอคงเหนื่อย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ตลอดทั้งคืนผมขับรถผ่านชนบท พยายามหาสถานีวิทยุที่จะบอกผมได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากข่าวการอพยพออกจากนิวยอร์กที่บังคับให้ทุกคนต้องออกมา ผมรู้สึกแปลกใจที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจน้อยมาก และไม่เห็นเจ้าหน้าที่ทหารเลย ตอนนี้มองย้อนกลับไปผมคิดว่าพวกเขาคงอยู่ที่อื่น หรือไม่ก็ตายไปแล้ว วันต่อมาสถานการณ์แย่ลง อากาศเริ่มอุ่นขึ้นและหิมะกลายเป็นฝน กองหิมะข้างถนนกำลังละลาย และพื้นถนนเต็มไปด้วยน้ำและโคลน เมฆยิ่งมืดลงเรื่อยๆ เมื่อวันเวลาผ่านไปและเราเจอรถติดมากขึ้นมาจากทุกที่ตลอดแนวชายฝั่งนิวอิงแลนด์ ตอนนั้นคำสั่งอพยพทางวิทยุกำลังออกไปถึงทุกคน ตั้งแต่แมสซาชูเซตส์ลงมาถึงนิวเจอร์ซีย์ พอถึงตอนกลางคืน แทบจะแยกไม่ออกว่าเป็นกลางคืนหรือกลางวัน ธัญญาเริ่มถามผมว่าแม่ของเธออยู่ไหน และผมต้องโกหกเธอบอกว่าซาร่าปลอดภัยดี จริงๆแล้วผมก็โกหกตัวเองด้วย ผมคิดว่าบางทีเธออาจจะอยู่ตามทางหลวงตอนนี้ และปลอดภัยในรถอัลติมาสีเงินของเธอ ตอนนี้ผมไม่สงสัยเลยว่าเธอตายไปแล้ว ในที่สุดเราก็ต้องจอดรถข้างทางและนอนในรถ มีเสียงแปลกๆในคืนนั้น รอบๆเราและลูกสาวผมตื่นขึ้นมาบ่อยๆ เธอกลัวว่าสัตว์ประหลาดที่เธอเชื่อว่าอาศัยอยู่ใต้เตียงของเธอในแนสซอจะมาอยู่กับเราด้วยที่ใต้ท้องรถ ผมบอกเธอว่าทั้งหมดเป็นแค่จินตนาการของเธอ แต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะได้ยินเสียงขู่ที่ใต้ท้องรถ หรือเสียงครางต่ำๆเป็นครั้งคราวที่มาจากที่ไกลออกไปในความมืด เมื่อเช้ามาถึง ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งผมเริ่มขยับตัว ผมอยากเชื่อว่าเสียงที่ผมได้ยินเมื่อคืนก่อน และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ในความมืดตลอดเวลานั้น เป็นเพียงจินตนาการของผม แต่สิ่งที่ผมเห็นตามข้างทางทำให้ความคิดที่น่าพอใจนั้นหายไปจากหัวผม ทุกที่มีรถจอดอยู่ข้างทาง แต่ละคันกระจกแตก และบางคันประตูถูกฉีกออกจากบานพับ ด้านหน้ารถบางคันมีร่องรอยลึกทะลุผ่านไปจนมองเห็นหิมะที่กำลังละลายไปไกลลิบ ไม่มีทางที่ผมจะอยู่ในรถคืนนั้น แทนที่จะทำแบบนั้น ผมพยายามหาบ้านตามริมถนนที่ไม่มีใครอยู่ และผมก็บุกเข้าไป พูดให้ถูกต้องกว่านั้น คือผมเคาะประตูและมันก็เปิดออกมาเอง ไม่มีใครอยู่ข้างใน ผมจึงตัดสินใจว่าผมกับกัญญาจะพักที่นั่นสักคืน ประตูล็อกอย่างปลอดภัยและแน่นหนาหลังจากเราเข้าไป และเราดูเหมือนจะปลอดภัย เราอยู่ในบ้านหลังนั้นมาตั้งแต่นั้น ตอนแรกเราพักอยู่ในชั้นบนของบ้าน แต่เมื่อกลางคืนและกลางวันเริ่มรวมกันเป็นความมืดสนิท เราตัดสินใจว่าห้องใต้ดินน่าจะปลอดภัยกว่า ทันเวลาพอดี ไม่นานหลังจากที่เราลงไปที่ห้องใต้ดิน ผมได้ยินเสียงบางอย่างผลักประตูเข้ามา และวิ่งชนข้าวของไปทั่วชั้นบนของบ้าน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ลากยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด อุณหภูมิยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเหมือนอยู่กลางฤดูร้อนมากกว่ากลางฤดูหนาว จากนั้นคืนหนึ่ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าตอนนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืน รอบๆตัวเราร้อนกว่าในเตาอบเสียอีก ผมไม่กล้าพูดว่าอุณหภูมิต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา มันแทบจะร้อนจนสุกเลยทีเดียว น้ำเริ่มซึมเข้ามาในห้องใต้ดินผ่านหน้าต่างสูงๆบนผนัง และลูกสาวกับผมพยายามหลีกเลี่ยงมัน เพราะมันร้อนจนเกือบจะเดือด นั่นเป็นคืนที่ผมเห็นบางสิ่งที่ผมหวังว่าจะลบมันออกจากความทรงจำได้ ลูกสาวผมเข้านอนเร็ว เธอเหนื่อย และผมคิดว่าเธอป่วยนิดหน่อย สักพักผมปล่อยให้เธอนอนคนเดียว ผมเลือกที่จะมองออกไปนอกหน้าต่างที่ปิดอยู่ตรงที่ไม่มีน้ำไหลเข้ามา ตอนแรกผมไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดสนิทของพายุ แล้วผมก็สังเกตเห็นบางสิ่งในความมืด มีจุดเรืองแสงสีเขียวมืดๆอยู่ไม่กี่จุด มาจากบางสิ่งที่ผมมองไม่เห็น ผมมองพวกมันสักพักขณะที่มันลอยไปมาในความมืดมิด เคลื่อนที่ไปในระยะทางที่ผมไม่อาจเข้าใจได้จริงๆ จากนั้น มีแสงฟ้าแลบสว่างวาบหลายครั้ง และผมก็ตระหนักว่าสิ่งที่ผมกำลังมองอยู่นั้นใหญ่โตมากกว่าที่ผมจะจินตนาการได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันสูงแค่ไหน แต่ผมรู้ว่ามันต้องใหญ่กว่าภูเขา มันยังคงเป็นเพียงเงาในระยะไกล แต่มีรูปร่างพอให้ผมรู้ว่ามันไม่ปกติ แม้แต่ในเวอร์ชั่นความจริงที่บิดเบี้ยวซึ่งมาพร้อมกับพายุ ผมรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากมันและมาทางหน้าต่าง เหมือนไฟที่เปิดอยู่ห่างจากใบหน้าผมไม่ถึงนิ้ว มีเปลวไฟพุ่งขึ้นมาจากป่าทางตอนใต้ของนิวยอร์กตามหลังมัน และทิ้งเส้นควันสีดำไว้บนท้องฟ้าอันมืดมิด ไม่นาน แสงจากฟ้าแลบที่เกิดขึ้นชั่วครู่ก็หายไป แต่แสงสีเขียวยังคงอยู่ ผมยังคงมองดูอยู่สักพักก่อนกลับไปนั่งกับภรรยา ภาพเหล่านั้นถูกเผาไหม้อยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป เมื่อเช้ามาถึง โลกเย็นลงเล็กน้อย เมื่อวันต่อมาผ่านไป และวันถัดไปอีก อุณหภูมิก็ลดลงอีก เช่นเดียวกับอาหารที่เราเก็บไว้ เจ้าของบ้านมีอาหารเก็บไว้ในห้องใต้ดินพอสำหรับหลายสัปดาห์ ดูเหมือนพวกเขาเป็นเกษตรกรที่ยังคงประเพณีเก่าๆ ในการถนอมอาหารและตากแห้งผลผลิตของตัวเอง มันอยู่ได้นานกว่าที่ผมคิด แต่ตอนนี้เราหมดมาสักพักแล้ว ผมคิดว่าธัญญากับผมจะต้องออกไปข้างนอก ถ้ารถยังใช้งานได้ เราจะเอาไปด้วย แต่ถ้าใช้ไม่ได้ เราจะหาทางอื่น มีน้ำท่วมลึกราวหนึ่งฟุตครอบคลุมอยู่ทุกที่ พื้นดินถึงจุดอิ่มตัวมาหลายสัปดาห์แล้ว และระบายน้ำออกไม่ทัน ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฝนยังตกต่อไป ผมเดาว่าพื้นที่นี้ของนิวยอร์กคงจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ผมแค่คิดว่าบางทีเราอาจจะไปถึงที่ปลอดภัยสักแห่ง ต้องมีสักที่ที่พายุนี้ยังไปไม่ถึง ผมทิ้งบันทึกนี้ไว้ที่นี่ เผื่อว่าจะมีใครมาพบมันในที่สุด ผมแค่อยากให้มีร่องรอยบางอย่างของกัญญา ซาร่า และผมที่ผ่านมาในโลกนี้ ผมไม่อยากให้พวกเราทั้งสามเป็นเพียงใบหน้าอีกสามใบหน้าในพายุ จบลงไปแล้วกับเรื่องใบหน้าในพายุ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบให้เอา creepypasta มาแปล และเล่าให้ฟังแบบนี้ไหมครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามช่องเรื่องเล่าหลอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ